สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาทำการนะคะ กำจัดหนอนเพลี้ยมดแมลงนะคะที่อยู่ตามต้นพืชนะคะแม่วีก็จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะใช้สูตรนี้นะคะกำจัดศัตรูพืชนะคะไปดูซิว่านะคะแม่วีใช้สูตรไหนนะคะ แล้วนี่เลยค่ะพวกเพลี้ยนะคะมดแมลงนะคะ ที่อยู่ตามผลของน้อยนาแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะเยอะแยะมากเลยนะคะเมื่อมีเพลี้ยแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเกิดหนอนนะคะต่อไปนะคะจะเกิดหนอนนะคะหนอนเจาะนะคะเข้าไปข้างในผลของน้อยนานะคะก็จะทำให้นะคะผลของน้อยนานะคะไม่ได้กินนะคะเน่าไปเลยนะคะมีหนอนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เพลี้ยขาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะทำให้เกิดหนอนเลยนะคะนี่ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะแต่ผลของน้อยนานะคะที่มีเพลี้ยนะคะนี่เลยค่ะต้นฝรั่งนะคะก็จะนี่เลยลุกลามมาต้นฝรั่งแล้วนะคะนี่ค่ะเพลี้ยแป้งนะคะนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาทำสูตรนี้นะคะเพื่อกำจัดหนอนเพลี้ยมดแมลงนะคะใช้สูตรง่ายๆเลยนะคะเห็นผลนะคะเราไปดูนะคะว่าใช้วิธีไหนนะคะ และสิ่งที่แม่วีใช้นะคะกำจัดพวกหนอนพวกเพลี้ยมดแมลงต่างๆนะคะ แม่วีก็ใช้สิ่งนี้เลยนะคะมาดูนะว่าแม่วีใช้อะไรนะคะนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นนะคะยาเส้นยาฉุนนะคะนี่เลยจ้ะเพราะว่านะคะยาเส้นยาฉุนนะคะก็จะ มีกลิ่นที่เหม็นฉุนนะคะแล้วก็เมื่อเรานะคะนำไปกำจัดมดแมลงหนอนแล้วนะคะก็จะทำให้พวกศัตรูพืชพวกนี้นะคะได้กลิ่นเหม็นๆฉุนๆแบบนี้นะคะก็จะทำให้หนีไปนะคะนี่จ้า และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะสำหรับน้ำยาล้างจานนะคะจะเป็นสารจับเกาะจับใบนะคะ เมื่อไปโดนตัวเพลี้ยหนอนมดแมลงนะคะก็จะทำให้เกิดนะคะเกาะติดหนึบนะคะในตัวของ เพลี้ยหนอนนะคะก็จะทำให้ เพลี้ยหนอนนะคะหนีไม่ได้นะคะแล้วก็จะตายได้ในที่สุดเลยนะคะจะเป็นสารจับเกาะจับใบค่ะ และก่อนอื่นนะคะก็ให้คุณผู้ชมนะคะนำยาเส้นนะคะไปต้มนะคะในน้ำร้อนก่อนนะคะสำหรับน้ำที่ใช้ในต้มก็2 ลิตรนะคะ ต้มยาฉุนนะคะ1ห่อนะคะนี่เลยจ้ะเมื่อต้มเสร็จแล้วนะคะก็ปล่อยให้เย็นก่อนนะคะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะแล้วค่อยนำมาใช้นะคะ แล้วนี่เลยค่ะแม่วีก็ได้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักให้เย็นเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะใช้แล้วค่ะ และสำหรับอัตราการใช้นะคะแม่วีก็ใช้นะคะ น้ำเปล่า1 ลิตรนะคะ แล้วก็น้ำยาเส้นต้มนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะคะแม่วีก็นำกรวยนะคะ ที่มี แนว ที่มีนะคะ กรองแบบนี้นะคะ มากรองนะคะ เพื่อไม่ให้เศษนะคะ ไปอุดตัน รูที่ฉีดพ่นนะคะแล้วก็นำนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ กะเอานะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะเขย่าแล้วก็นำไปฉีดพ่นนะคะกำจัด เพลี้ยหนอนมดแมลงต่างๆนะคะ ในต้นพืชนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แม่วีก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ กำจัดเพลี้ยหนอนมดแมลงนะคะนี่เลย ตามผลน้อยหนาแบบนี้นะคะ เพลี้ยแป้งนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ตามใบฝรั่งนะคะนี่ค่ะนี่เลยพวกเพลี้ยนะคะ ก็จะลามมาตรงต้นฝรั่งนะคะ เราฉีดพ่นเลยนะคะนี่เลย คุณผู้ชมนะคะ มีผลน้อยหนาแบบนี้นะคะ มีเพลี้ยแบบนี้นะคะ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ ฉีดพ่นเลยนะคะ มีกี่ลูกก็ฉีดพ่นเลย ค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะ ไปกำจัดเพลี้ยหนอนมดแมลงนะคะ ตามต้นพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ เราสามารถนะคะนำสูตรนี้นะคะ ไปกำจัดพวกเพลี้ยหนอนมดแมลงได้เลยนะคะ เมื่อเราใช้นะคะวิธีนี้นะคะกำจัดพวกศัตรูพืชไปแล้วนะคะเลยจ้ะพวกเพลี้ยมดแมลงหนอนนะคะ ที่ผลน้อยหนานะคะ ก็จะค่อยจางๆหายไปนะคะ แล้วก็จะหมดไปเลยนะคะ เมื่อเราใช้วิธีนี้นะคะ 3-5 วันนะคะ เราใช้ ฉีดพ่นทีหนึ่งนะคะ พวกเพลี้ยมดแมลงก็จะจางหายนะคะค่ะทำให้ผลน้อยหนาของเรานะคะนี่เลยสวยงามนะคะ ไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ย ไม่มีแมลงอีกต่อไปเลยนะคะ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูเลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ